อรรถกถาย้อนกลับมานิดหนึ่งว่าอัตโขภควา หลังจากที่พระกุมารเนี่ยสดับคำเป็นต้นว่าการประพฤติธรรมเนี่ยเป็นความดีของบรรพชิต และคำอื่นอีกมากเป็นธรรมกถาประกอบด้วยโทษของผู้ครองเรือนที่จริงแล้วไม่ได้ฟังอยู่แค่นั้นนะ พูดถึงโทษของการครองเรือนว่าคับแคบด้วยบุตรและภริยาคำว่าคับแคบหมายความว่ายากที่จะเจริญกุศลได้เนี่ยนะสำหรับคนที่ยังเกลือกกลั้วอยู่ในบ้านเรือนแล้วก็ ประกอบการเลี้ยงชีพแบบคนทั่วไปเนี่ยยากที่จะเจริญกุศล เพราะฉะนั้น หมู่มหาชนเนี่ยนะรักษาอยู่ประกอบอยู่ในในการอยู่ครองเรือนเนี่ยยากเสร็จแล้วบรรพชิตนักบวชนั้นก็แสดงอานิสงส์แห่งวิเวกของกายวิเวกเป็นต้น ของบรรพชิตผู้อยู่ตามป่าก็สบายใจเนี่ยนะ เหมือนกับอะไรเหมือนกับมฤคเหมือนกับเนื้อที่อยู่ในป่าพร้อมจะไปไหนก็ได้เหมือนเนื้อที่ไม่ติดบ่วง เพราะฉะนั้นนายสารถี ท่านบอกว่าการเห็นเทวทูตทั้งสี่เนี่ยนะแล้วออกบวชเป็นบรรพชิตอันนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นแผนเป็นประเพณีเป็นวงของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ คำว่าเทวทูตเนี่ยแปลว่าทูตแห่งเทวดาเนี่ยนะหรือทูตของเทวดามาตักเตือนกระตุ้นเตือนให้พระโพธิสัตว์ออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เลยมีความหมายว่าเทวทูตเทวทูตก็คือทูตของพระอรหันต์ทั้งหลายหรือทูตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเรียกว่าเป็นผู้แจ้งข่าวจะได้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยเห็นเทวทูตในวันเดียวนะแต่ของพระวิปัสสีโพธิสัตว์นี้ เป็นพันปีนะจึงได้เห็น แต่สำหรับพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยออกบวชที่ไปบวชที่ไหนบวชที่ฝั่งแม่น้ำอโนมาจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ที่นั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ถามว่าท่านบัณฑิตท่านบวชเพื่อใครพระองค์ก็ตอบว่าเหตุผลที่พระองค์ออกบวชเพราะอะไรเพราะมหา อาตมาเห็นคนแก่คนเจ็บและคนที่ได้รับความทุกข์เห็นคนตายเพราะสิ้นอายุไข กับการได้เห็นบรรพชิตนุ่งห่มผ้ากาสายะเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงบวชถวายพระพรเหตุผลที่บวชเพราะเห็นคนแก่คนเจ็บคนที่ทุกข์คนที่ตาย แล้วก็เห็นนักบวชพร้อมทั้งพอจะเข้าใจว่าข้อปฏิบัติของนักบวชเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็เลยออกบวชโดยที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะ คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพระโพธิสัตว์พระวิปัสสีโพธิสัตว์เนี่ยนะหลังจากออกบวชเที่ยวจาริกประมาณสี่เดือนไอ้ระหว่างจาริกสี่เดือนเนี่ยนะ ไปที่ไหนมีแต่การต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มากสร้างมณฑปใหญ่ ตระเตรียมทานนิมนต์ให้เสวยมหาชนเนี่ยนะโอ้ยนิมนต์ตามลำดับไปหมดเลยนะคนก็เยอะบริวารก็มาก สี่เดือนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าออกงานทุกวันเนี่ยนะสี่เดือนไอ้ที่แรกก็บวชจะให้มันสงบกลายเป็นว่ามีงานกินเลี้ยงทุกวันเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะมีคนมาต้อนรับมาเชื้อเชิญตัวเองก็มีบริวารมากแม้ไอ้การที่จะเลี้ยงคน แปดหมื่นสี่พัน ไม่ให้มีความลำบากแล้วมหาชนที่มาเลี้ยงไม่ไม่ไม่อย่างสงบร่มเย็นเนี่ยมันยากเหมือนกันนะ ก็คนที่ออกงานบ่อยๆนี่จะเข้าใจดีเลยมันอมภาระแท้เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะได้หลีกหลีกออกจากหมู่คณะได้อย่างไร พระโพธิสัตว์นั้นพอคิดได้อย่างนี้เนี่ยนะท่านก็หลีกออกจากหมู่ ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเพ็ญเดือนหกได้ยินว่าครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ดำริว่าพวกนี้เมื่อก่อนแวดล้อมเราผู้เป็นคฤหัสถ์เที่ยวไปอย่างใดบัดนี้เดี๋ยวนี้พวกนี้ก็ยังห้อมล้อมเราอยู่อีกนั่นแหละประโยชน์อะไรด้วยหมู่คณะพระองค์รังเกียจด้วยการปะปนอยู่ด้วยหมู่คณะก็ดำริต่อไปว่าวันเราจะไปวันนี้แหละ แล้วพระองค์ก็ดำริต่อไปว่าวันนี้ยังไม่ถึงเวลาถ้าหากว่าเราไปเดี๋ยวนี้นะพวกนั้นทั้งหมดก็จะรู้พอรู้ไปไหนก็ติดตามกันไปแห่กันเป็นขบวนไป เพราะฉะนั้นวันอ่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปแล้วกันวันนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านเช่นกับบ้านอุรุเวลาได้นิมนต์พระโพธิสัตว์เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเหล่านั้นตระเตรียมข้าวมธุปายาสสำหรับบรรพชิต แปดหมื่นสี่พัน รูปและสำหรับพระมหาบุรุษขณะนั้นพระมหาบุรุษก็ได้ฉันอาหารกับบรรพชิตเหล่านั้นคือข้าวฉันข้าวมธุปายาสในวันเพ็ญเดือนหกรุ่งขึ้นก็เสด็จไปที่อยู่ณที่นั้นพวกบรรพชิตก็ปรนนิบัติพระมหาบุรุษพวกบรรพชิตเหล่านั้นก็กลับที่พักกลางคืนกลางวันของตนของตนพระโพธิสัตว์ก็เข้าไปประทับนั่งบนบรรณศาลาก็รำพึงว่า เมื่อถึงเวลาเที่ยงนกทั้งหลายมารวมกันป่าใหญ่จะมีเสียงอึกทึกภัยนั้นจะส่องถึงเรา ในคราวมีภัยแก่ผู้ยินดีในความสงัด คราวมีความวุ่นวายแก่สัตว์ทั้งปวงเห็นป่านนี้พระโพธิสัตว์ก็คิดว่าบัดนี้ถึงเวลาพระองค์ก็เสด็จออก แล้วก็ปิดประตูบรรณศาลาบ่ายพระพักไปสู่โพธิมันทสถานเนี่ยนะก็ไปสู่สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ในการอื่นพระโพธิสัตว์เที่ยวไปเนี่ยนะพระองค์ก็ไปเห็นโพธิมันทสถานแล้วเนี่ยนะตอนต้นนะนะแต่พระทัยไม่เคยน้อมไปเพื่อประทับนั่งเลยก่อนหน้านั้นเห็นนะว่าทำเลตรงนี้ดีแต่ไม่คิดว่าจะต้องไปนั่งอะไร แต่วันนั้นพระญาณของพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นญาณที่ถึงความแก่กล้าเพราะฉะนั้น พระองค์ก็เกิดความคิดเพื่อทอดพระเนตรโพธิมันทสถานที่ตกแต่งแล้วก็เสด็จขึ้นไป พระโพธิสัตว์นั้นก็เข้าไปโดยส่วนทิศใต้ ไปถึงทางทิศใต้ก่อน ก็ไปกระทำประทักษิณปูบัลลังก์กว้างสิบสี่ศอกในส่วนทิศตะวันใต้บัลลังก์ก็หวั่นไหวเนี่ยนะก็ทิศตะวันตกก็หวั่นไหวทิศเหนือก็หวั่นไหวเสร็จแล้วพระองค์ก็ มาปูบัลลังก์ในด้านทิศตะวันออกอธิษฐานความเพียรที่ประกอบไปด้วยองค์สี่ประการว่าเนื้อ เรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยนะ เนื้อเลือดในสรีระจะเหือดแห้งก็ช่างไป ก็ช่างนะนะ จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุจะไม่ลุกขึ้นไม่เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ลุกขึ้นเราจะไม่ลุกขึ้นณที่ตรงนี้เนี่ยนะตลอดเวลาที่ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นผู้ใดจะจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นถ้าไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ขอลุกอีกแล้วแต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นท่านก็เจริญวิปัสสนามามากเนี่ยนะ ท่านเริ่มเจริญวิปัสสนาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ท่านเห็นคนแก่นั่นแหละ เห็นคนแก่นี่ก็น้อมอ่ะเพราะอะไรชราติธรรมโตตีรณะปริญญาการเจริญวิปัสสนาเนี่ยนะตีรณะปริญญาก็คือพิจารณาความแก่ ตีรณะปริญญาการพิจารณาถึงความเจ็บป่วยเนี่ยนะ ชราติธรรมโตพยาธิธรรมโตแล้วก็มรณะธรรมโตเนี่ยนะแล้วก็ความแก่ความเจ็บความป่วย ความตายเหล่านั้นมาจากไหนก็มาจากความเกิดมันก็พิจารณาเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกก็ถูกอาเกียนเกลือกกลั้วอยู่ด้วยความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายนั่นเองนะนะก็อันนั้นแหละเป็นการพิจารณา ธรรมะที่สงบระงับจากความแก่ความเจ็บความตายนี่คืออะไร เนี่ยนะท่านก็มองในสิ่งที่ตรงกันข้าม พันพระองค์ก็ไปประทับนั่งบนที่อะไร โพธิบัลลังก์ใช่ไหมพอโพธิบัลลังก์ก็พิจารณาเห็นแล้วว่า เห็นว่าอะไร เห็นว่า โลกนี้ถึงความยากถึงความลำบากเกิดแก่ตายแล้วก็เวียนตายเวียนเกิดบุคคลเนี่ยไม่รู้ชัดถึงธรรมที่พ้นจากชราและมรณะการพ้นจากทุกข์จาก พ้นจากทุกข์คือชราและมรณะจะปรากฏได้อย่างไร มันถ้าไม่รู้ธรรมที่ออกจากชราและมรณะจะพ้นจากชราและมรณะได้อย่างไร ก็เลยคิดครั้งนั้นแลภิกษุทั้งหลาย พระวิปัสสีโพธิสัตว์ได้ทรงพระดำริต่อไปว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงมี มันเกิดอะไร ชรามรณะมาจากไหนใช่ไหมเริ่มคิดสาวหาเหตุหาผลตามปฏิจจสมุปบาท ชรามรณะนี้มีเพราะอะไรเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล การตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อชาติมีอยู่ชรามรณะจึงมี ชราและมรณะมีชาติเป็นปัจจัย คือถ้าไม่มีความเกิดเนี่ยนะชรามรณะจะมีมาจากไหนสาเหตุที่ทำให้แก่ตายก็มาจากการเกิดนั่นแหละ อันนี้เกิดจากอะไรก็เกิดจากการตรัสรู้ด้วยปัญญาอาหุปัญญาอภิสมยาเนี่ยเป็นปัญญานะเป็นวิปัสสนาปัญญา เป็นวิปัสสนาปัญญาบอกว่าเออความแก่เนี่ยนะความตายเนี่ยมาจากความเกิดนะ คือของเราเนี่ยได้ยินก็จริงแต่เราเคยนั่งทบทวนตัวเองเนี่ยเพราะเกิดนะจึงมาแก่มาตายแบบเนี้ยนะสาวกลับไปหาตัวเองแบบนี้เนี่ยนะเขามาเชื่อเลยว่าน้อยคนนักที่จะสาวที่มาแก่มาป่วยมาตายอยู่บัดนี้ชีวิตประจำวันนี้มาจากเกิดแท้ๆสาวไปในลักษณะเนี่ยจริงอยู่เห็นคนแก่แล้วก็เห็นนึกไปแต่เออมีคนเกิดก็นึกได้แค่นี้นึกนิดๆหน่อยๆไม่ได้นึกเป็นอาชีพว่างั้นเถอะไม่ได้นึกเป็นมรรคแปดว่างั้นเถอะไม่ได้นึกเพื่อจะเจริญมรรคแปดก็เจริญก็งั้นงั้นนะเนี่ยนะก็ไม่ได้นึกเพื่อจะเจริญวิปัสสนาไม่ได้คิดว่าความรู้ความเข้าใจการใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้เป็นทางเพื่อจะนำออกจากความทุกข์เนี่ยนะ แต่ของพระโพธิสัตว์นั้น มีการอย่างรู้ด้วยปัญญาเนี่ยนะเรียกว่าโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายเนี่ยนะ การที่พระองค์ตรึกทำชราและมรณะพระองค์คิดเรื่องชรามรณะเนี่ยคิดว่าตัวเองเท่านั้นหรือคิดถึงสรรพสัตว์ทั้งหมดที่ชราและมรณะชรามรณะเหล่านั้นทั้งหมดมาจากความเกิด บทว่าโยนิโสมนสิการาทำไว้ในใจโดยอุบาย เรียกว่าทำทางไว้ในใจเรียกว่าโดยถูกทางว่างั้นอธิบายว่าจริงอยู่เมื่อทำไว้ในใจซึ่งลักษณะมีความไม่เที่ยงเป็นต้น โดยลักษณะมีความไม่เที่ยงเป็นต้นอันนี้แหละเรียกว่าใส่ใจไว้โดยแยบคายใส่ใจอย่างถูกต้อง ไม่ได้ใส่ใจแบบตรงกันข้ามจากความเป็นจริงเลยใส่ใจตามสภาพที่เป็นจริงสภาพที่เป็นจริงมันไม่เที่ยงก็ใส่ใจว่ามันไม่เที่ยงสภาพที่เป็นจริงว่ามันเป็นทุกข์ก็ใส่ใจว่าเป็นทุกข์ความเป็นจริงมันเป็นอนัตตาก็ใส่ใจว่ามันเป็นอนัตตาใส่ใจตามสภาพที่เป็นจริงพร้อมทั้งว่าสภาพเหล่านี้มาจากปัจจัยอะไรเนี่ยนะนี่แหละเรียกว่าโยนิโสมนสิการหรือโยนิโสมนสิการนี้ย่อมเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งของอภิสมัยการตรัสรู้เพราะเป็นการตรัสรู้ด้วยปัญญาพิจารณาทั้งความเกิดและความดับว่าอะไรมีอยู่หนอชาติจึงมีเนี่ยนะ ถ้าจะไม่มีชาติไม่มีเพราะอะไรอันนั้นเป็นสายดับอันนี้มาทบทวนสายเกิดต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อแต่นั้นพระวิปัสสีเนี่ยนะพระองค์ก็ดำริอีกว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชาติจึงมีทำไมจึงเกิดชาติมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยเป็นสมุทัยเป็นนิทานเป็นแดนเกิดทำให้มีการเกิด ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแหลปัญญาการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อภพเนี่ยนะกรรมภพอ่ะนะกรรมเนี่ยแหละกรรมที่นำเกิดนี่แหละมีอยู่ชาติคือความเกิดจึงมีชาติมีเพราะกรรมภพเป็นปัจจัยเพราะอุปติภพเป็นปัจจัย ดังนี้ก็ได้มีแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์เพราะทรงกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายใส่ใจอย่างถูกต้องและถูกทางว่าเออเนี่ยนะกรรมนี่แหละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละนำเกิดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นทุจริตนำเกิดที่ไหน อบายทุคติวินิบาตนรกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตทำให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์มโนกรรมที่เป็นฌานเป็นต้นทำให้เกิดในเป็นพรหมเป็นต้นเพราะกรรมภพนี่แหละเป็นปัจจัยจึงมีการเกิดท่านใส่ใจอย่างแยบคาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อแต่นั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ดำริต่อไปว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอภพจึงมีภพมีอะไร ภพเนี่ยมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแหลการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่ออุปาทานมีอยู่ภพจึงมีภพมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยดังนี้ได้มีแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์เพราะทรงกระทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคายเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการเข้าใจถึงความจริงเลยว่าสัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยเกิดจากความยึดถือเป็นแน่แท้ ความยึดถือนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดเนี่ยนะ เพราะความยึดถือนี่แหละจึงทำกรรม ก็อย่างที่ใครทำอะไรด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็เพราะความยึดถือของตัวเพราะตัวคิดว่าอะไรมีสาระ ตัวคิดว่าอะไรเป็นสาระตัวก็พยายามทำสิ่งนั้น เพราะความยึดถือสิ่งที่ทำคำที่พูดความรู้สึกนึกคิดของสัตว์ทั้งหลายทำตามอนุภาพของความยึดถือเรียกว่าอุปาทานความยึดถือนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดพฤติกรรมเกิดวจีกรรมและเกิดมโนกรรมความรู้สึกนึกคิดทั้งมวลนี่ก็เพราะความยึดถือนี่แหละนะความยึดถือเป็นเหตุให้ทำกรรมกรรมก็เป็นเหตุให้นำเกิดเนี่ยนะ พระองค์ก็คิดต่อไปว่าดูความภิกษุทั้งหลายต่อแต่นั้นคือจากนั้นไปพระวิปัสสีโพธิสัตว์พระองค์ก็ทรงดำริต่อไปอีกว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนออุปาทานจึงมีทำไมจึงยึดถือเนี่ยนะทำไมต้องยึดถือยึดถือจนเรียกว่าตนต้องทำกรรมด้วยกายวาจาใจเนี่ยนะอุปาทานมีเนี่ยมันมีเพราะอะไรเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อตัณหามีอยู่อุปาทานจึงมี อุปาทานมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยดังนี้ได้มีแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์เพราะทรงกระทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคาย อ๋อเพราะความเพลิดเพลินนี่แท้เนี่ยนะเพราะความเพลิดเพลินเพราะความยินดีเพราะความติดใจเพราะความติดข้องนี่แหละเพราะความเพลิดเพลินยินดีติดใจติดข้องนี่แหละทำให้เกิดการยึดถืออุปาทานนี่ก็คือยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราและเป็นอัตตาของเราที่เป็นอย่างนี้ก็มาจากความเพลิดเพลินนั่นแหละคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขเมื่อคิดว่าสิ่งเหล่านั้นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งหลายถ้าคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขก็ยึดถือว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเรายิ่งเพลิดเพลินเท่าใดก็ยิ่งยึดถือเท่านั้นเมื่อยึดถือเท่าใดก็กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็พรั่งพรูออกมาชาติชรามรณะก็เป็นไป เพราะ อุปตัณหานี่แหละเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานนั้น การพิจารณาอย่างนี้เนี่ยได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นะเพราะพระองค์เนี่ยทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคาย คือการที่ตั้งหลักแล้วค่อยๆสาวไปหาเหตุนะสาวเหตุหาสาวหาเหตุได้ผลและสาวไปหาเหตุเมื่อได้ เหตุปั๊บก็ ไปหาเหตุของเหตุอีกครั้งหนึ่งก็สาวไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย บุคคลที่มีปัญญาอย่างนี้โดยที่ไม่มีใครแนะนำให้เนี่ยนะถ้าไม่สั่งสมบุญมาจริงๆเนี่ยมิใช่ฐานะหมายว่าไม่ต้องแบบมาคิดเองหรอกขนาดฟังเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ฟังยากเนี่ยนะฟังค่อนข้างยากแล้วก็คิดตามยากเพราะอะไรเพราะแบบมันคิดแบบเรื่องอะไรก็ไม่รู้อยู่ในโลกแห่งความฟุ้งซ่านที่จะมาค่อยๆนั่งสาวนั่งตรึกนั่งคิดเนี่ยยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อแต่นั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์เนี่ยทรงดำริว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอตัณหาจึงมี ทำไมจึงต้องเพลิดเพลินยึดถือขนาดนั้นว่างั้นตัณหามีเพราะอะไรเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อเวทนามีอยู่ตัณหาจึงมีตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยดังนี้ได้มีแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์เพราะพระองค์นี้ทรงกระทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคายก็แปลว่าพอพระองค์โยนิโสมนสิการใคร่ครวญตามเป็นจริงเข้าปัญญาปัญญาที่ตรัสรู้เห็นความจริงว่าเออเวทนานี่แหละเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะฉะนั้นตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อจากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ดำริว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอเวทนาจึงมีเวทนาเนี่ยมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะมีอยู่เวทนาจึงมีนะ เวทนาเนี่ยมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย นะความตรัสรู้ด้วยปัญญาเนี่ยนะมีแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ผู้ทรงกระทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคายหมายความว่าพระองค์เนี่ยใส่ใจอย่างแยบคายก็เกิดปัญญาเห็นว่าผัสสะมีอยู่จึงมีเวทนาเวทนามีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อจากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ได้ดำริอีกว่าอะเมื่ออะไรมีอยู่หนอผัสสะจึงมีผัสสะมีเพราะอะไรเป็นปัจจัย พระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ทรงทำไว้ในพระทัยโดยอุบายอันแยบคายก็เกิดปัญญาตรัสรู้ขึ้นมาว่าเมื่อสลายตนะมีอยู่ผัสสะจึงมีผัสสะมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ต่อจากนั้นเนี่ยนะพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ดำริต่อไปอีกว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอสลายตนะจึงมี สลายตนะมีเนี่ยมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ทรงทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายคือโยนิโสมนสิการก็เกิดปัญญาตรัสรู้ว่า เมื่อนามรูปมีอยู่สลายตนะจึงมีสลายตนะมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อจากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ดำริต่อไปว่าเมื่ออะไรมีอยู่นามรูปจึงมีนามรูปมีเพราะอะไรเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เนี่ยนะทรงโยนิโสมนสิการเรียกว่าทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายก็เกิดปัญญาตรัสรู้ขึ้นมาว่า วิญญาณมีอยู่นามรูปจึงมีนามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นะที่มีนามมีรูปเนี่ยนะเป็นเป็นมหาภูตรูปสี่มีผัสสะเวทนาเป็นต้นเนี่ยนะก็เกิดจากปฏิสนธิวิญญาณกรรมวิญญาณนั่นแหละเป็นปัจจัยเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อจากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์เนี่ยนะก็ดำริว่าเมื่อวิญญาณมีอยู่อะเมื่อวิญญาณมีอยู่ ขออภัยเมื่ออะไรมีอยู่หนอวิญญาณจึงมี วิญญาณเนี่ยมีเพราะอะไรเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปมีอยู่วิญญาณจึงมี ถ้าไม่มีนามมีรูปวิญญาณจะมีได้ไหมถ้าอาศัยจักขุกับรูปจักขุวิญญาณจึงมี อาศัยหูกับเสียงผัสสะเป็นต้นเนี่ยนะโสตวิญญาณจึงมี อาศัยจมูกและกลิ่นผัสสะเวทนานี่แหละจึงมีฆานวิญญาณ อาศัยลิ้นและรสผัสสะเวทนานั่นแหละจึงเกิดชิวหาวิญญาณอาศัยกายกับโผฏฐัพพะมีผัสสะมีเวทนานั่นแหละจึงมีกายวิญญาณอาศัยมีภวังค์เป็นต้นเนี่ยนะอาศัยมโนธรรมารมณ์ทั้งหลายมีผัสสะมโนวิญญาณจึงเกิดขึ้นเพราะนามรูปนี่แหละมีอยู่วิญญาณจึงมี เพราะฉะนั้นวิญญาณมีนี่แหละมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระวิปัสสีโพธิสัตว์เนี่ยนะก็ใส่ใจไว้ในโดยอุบายอันแยบคายก็มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาดังที่กล่าวไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อจากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ก็ดำริว่าวิญญาณนี้ย่อมกลับเวียนมาแต่นามรูปหาเป็นอย่างอื่นไม่ปฏิสนธิวิญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะการหยั่งลงแห่งนามรูปเมื่อมีนามรูปหยั่งลงปฏิสนธิวิญญาณจึงเกิดขึ้นเมื่อปฏิสนธิวิญญาณเกิดขึ้นนามรูปจึงหยั่งลงนั้นวิญญาณก็เป็นปัจจัยไปเรื่อยนามและรูปก็เป็นปัจจัยอย่างเรื่อยๆมันทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้ไม่มีอย่างอื่นโดยความเป็นไปเพียงเท่านี้ เรียกว่าวัฏฏะที่เป็นไปอย่างนี้แหละจึงเรียกว่าสัตว์โลกเกิดขึ้นบ้างเนี่ยการเกิดขึ้นก็เนื่องจากอะไรมีวิญญาณมีนามรูปมีอุปาทานขันธ์ห้าเกิดประชุมพร้อมกันเนี่ยนะความที่ขันธ์ห้าประชุมกันนั่นแหละเรียกว่าความเกิดขึ้นแห่ง เรียกว่าความเกิด ความเกิดนี่แหละพึงมีความแก่พึงมีความตายมีจุติมีจุติแล้วก็เกิดมันทั้งหมดที่เวียนตายเวียนเกิดก็มีอะไรมีแต่ขันธ์ห้ามันขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นประชุมของขันธ์ห้าเรียกว่าเกิดความชำรุดทรุดโทรมของขันธ์ห้าเรียกว่าชราพยาธิความแสลกสลายของขันธ์ห้าเรียกว่าตายพอขันธ์ห้าเคลื่อนไปเรียกว่าจุติจุติปฏิสนธิก็เชื่อมขันธ์หนึ่งสู่ขันธ์หมายว่าเชื่อมจากขันธ์ห้าสู่ขันธ์ห้าก็เป็นกระแสแห่งขันธ์ห้าที่ไหลไปไม่มีสิ้นสุดเรียกว่า สังสารวัฏเนี่ยนะสังสารวัฏก็กลายเป็นกรรมวิบากและก็กิเลสเชื่อมไปโดยความเป็นเหตุเป็นผล เชื่อมไปอย่างนี้แหละเรียกว่าเกิดแก่ตายจุติอุบัติไหลเวียนไปอย่างนี้ ความเป็นไปแห่งวิญญาณนี่แหละมีนามรูปเป็นปัจจัยนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ นะมันก็คือสรุปว่าวิญ นามรูปเป็นปัจจัยให้มีวิญญาณวิญญาณก็เป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็มีพร้อมเพราะชาติเป็นปัจจัย ถ้านับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไหลเรื่อยมาเกิดนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาโดยลำดับรับกระทบเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานเมื่อมีตัณหาอุปาทานทำกรรมเนี่ยนะนำมาซึ่งการเกิดผลออกมาก็คือความแก่ความตายความเศร้าโศกความคร่ำครวญบ่นเพ้อความทุกข์ทางกายความเสียใจความคับแค้นใจก็ไหลมาจากความเกิดความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมมีอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเนี่ยนะได้เกิดขึ้นว่าสมุทัยสมุทัย การเกิดหรือเหตุให้เกิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ในธรรมทั้งหลายที่พระองค์มิได้สดับมาแล้วในกาลก่อนเลยเนี่ยนะก็คือไม่มีใครสอนเลยนะท่านสาวเป็นเหตุเป็นผลแต่แต่ละอย่างก็ไม่เที่ยงเนี่ยนะชรามรณะก็ไม่เที่ยง ชาติที่เป็นปัจจัยแก่ชราและมรณะก็ไม่เที่ยงนะชรามรณะไม่เที่ยงชาติที่เป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยงปัจจัยแห่งชาติคือภพก็ไม่เที่ยงภพที่อันนั้นมีอุปาทานเป็นปัจจัยอุปาทานก็ไม่เที่ยง อุปาทานที่มีตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงอุปาทานเป็นเกิดจากตัณหาตัณหาเกิดจากเวทนาเวทนาก็ไม่เที่ยงผัสสะก็ไม่เที่ยงสลายตนะก็ไม่เที่ยงนามรูปก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยงสิ่งที่ไม่เที่ยงไหลสืบเนื่องกันไปเป็นเหตุเป็นผลทุกอย่างไม่เที่ยงก็จริงแต่สังสารวัฏก็ไหลสืบไปอย่างอย่างนี้แหละ การเจริญได้ขนาดนี้เขาเรียกว่าตรุณวิปัสสนาเนี่ยนะเป็นวิเป็นวิปัสสนาอย่างอ่อนเป็นวิปัสสนาแรกแย้มเรียกว่าพิจารณาทุกขสัจกับสมุทัยสัจจะนั่นเองเนี่ยนะพันจักสุปัญญาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเนี่ยได้เกิดขึ้นแก่พระองค์เนี่ยนะ ทีนี้เหตุผลว่าทำไมตรงนี้เนี่ยนะจึงไม่ยกนะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะถึงไม่กล่าวก็ชื่อว่ากล่าวแล้วเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่าชาติก็คืออะไรก็คือปฏิสนธิวิญญาณเป็นต้นนั่นแหละเพราะคำว่าอวิชชาก็ถ้าพูดตัณหาที่ไหนก็เท่ากับพูดอวิชชาแล้วถ้าตัณหาอุปาทานก็เท่ากับพูดอวิชชาแล้ว กรรมมาภพตัวนั้นก็คือสังขารและสังสารวัฏมันก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอวิชชาเนี่ยนะ กับสังขารเนี่ยเป็นอดีตภพวิปัสสนาไม่ต่อกับอวิชชาและสังขารเหล่านั้นก็คือ พระมหาบุรุษนั้นพิจารณาวิปัสสนาเน้นปัจจุบันปัจจุบันชาติไม่ได้เน้นว่าเพราะไม่เน้นอดีตชาติเพราะอะไรเพราะมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าอดีตชาติมันไม่เที่ยง มันไม่ได้ยั่งยืนไม่ได้เหลืออยู่มันไม่ต้องไปใส่ใจมากว่าอดีตชาติมันไม่เที่ยงเป็นต้นก็มาใส่ใจในชาติปัจจุบันนี่แหละว่าปัจจุบันเนี่ยไม่เที่ยง เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วพระองค์ก็พิจารณาทั้งอดีตนั่นแหละ เพราะว่าผู้ที่ไม่พิจารณาอวิชชาสังขารเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอกแต่ว่าพระองค์นั้นไม่พิจารณาแบบกว้างขวางเหมือนกับอารมณ์ในชาติปัจจุบันเพราะอดีตชาตินี้พระองค์พิจารณามามากแล้วด้วยอำนาจอะไร ด้วยอำนาจ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ นะอดีตชาติพิจารณามามากแล้วด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณกัมมูปคะญาณที่พิจารณาหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเน้นการวิจัยเพื่อถ่ายถอนเพื่อตัดฉันทราคะเนี่ยนะเพื่อตัดฉันทราคะ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบอกว่าจักสุปัญญาวิชาแสงสว่างนั้นเกิดขึ้นแล้วจักสุเกิดขึ้นจักสุนี่เขามีความคำว่าปัญญา จักสุก็คือเป็นชื่อของปัญญานั่นแหละเนี่ยนะปัญญาที่จักสุมีความหมายว่าเห็นญาณนี่มีความหมายว่าทำให้รู้ปัญญามีอัตว่ารู้แท้รู้ทั่ววิชาแปลว่ารู้แจ้งแทงตลอดนี่เกิดขึ้นอาโลกะก็คือแสงสว่าง อย่างที่กล่าวอย่างที่ในปฏิสัมภิทามรรคกล่าวว่าจักสุมีความหมายว่าเห็นญาณมีความหมายว่ารู้แล้วปัญญารู้ทั่ววิชาเรียกว่าแทงตลอดอาโลกะก็คือแสงสว่าง จักสุเป็นเหตุการเห็นเนี่ยเป็นผลญาณเป็นเหตุความรู้แล้วหรือรู้ทั่วเป็นผลปัญญาเป็นเหตุรู้ชัดเป็นผลวิชาเป็นเหตุการแทงตลอดเป็นผลอาโลกะเป็นเหตุแสงสว่างเป็นผลอันนี้เรียกว่าปัญญาวิปัสสนาที่ใคร่ครวญพิจารณารู้ว่าสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้เกิดเพราะสิ่งนี้เกิดและสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีความจีรังยั่งยืนอะไรเลยสังปัจจัยก็ไม่เที่ยงผลของปัจจัยก็ไม่เที่ยงแต่ละอย่างก็ไม่เที่ยงการใคร่ครวญถึงเหตุก็ไม่เที่ยงผลก็ไม่เที่ยงแต่ธรรมทั้งหลายไหลไปตามกระแสแห่งเหตุแต่เหตุและผลแต่ละอย่างก็ไม่เที่ยงอันนี้เรียกว่าตรุณวิปัสสนา เป็นแนวทางที่ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการตรัสรู้เพราะฉะนั้นมรรควิปัสสนาของท่านก็เกิดขึ้น นะวิปัสสนาของท่านก็เกิดการพิจารณาเนี่ยนะปัญญาที่เกิดการพิจารณาปัญญาในการตรัสรู้เหล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีผู้ใดบอกไม่มีผู้ใดสอนเนี่ยนะการพิจารณาเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นหนทางเพื่อการตรัสรู้ในระดับสูงต่อไป